เบลล่า ราณีสร้างมูลค่าเสื้อเกาะว่า 23 ล้าน และเรียกได้ว่ารวยมากๆสำหรับเบลล่า ราณีกลับมาใช้สถานะโสดมาสักพักใหญ่แล้ว แต่ตอนนี้ในรายงานมีงานว่าเธอนั้นปังสุดๆเลยค่ะ คิวงานแน่นเอียดยาวที่ไปหมดและไม่ว่าจะเป็นละครหรือพรีเซนเตอร์หรืองานโชว์ตัวต่างๆ บอกเลยว่าปังไม่ไหวงานนี้ก็ขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เต็มตัวแล้ว ก่อนหน้านี้เบลล่า ราณีนั้นก็ไปร่วมเข้าแฟชั่นโชว์ที่ชื่อในประเทศและปี 2023 เสื้อผ้าผู้หญิงที่เพิ่งจบไปเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นแบรนด์ที่ชั้นที่อักษรระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงและล่าสุดและมีรายงานว่าเฟรมที่เก็บตกและในวัดผลงานการเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงแฟชั่นของโซเชียลมีเดียและเผยว่าเบลล่า ราณีนั้นแคมเปญนั้นก็เป็นหนึ่งในคนดังของโลกเลยก็ว่าได้ที่ได้รับความสนใจมากที่สุด เพราะว่าหลังจากเธอไปชมแฟชั่นโชว์และปี 2023 ของทางแบรนด์ดังเบลล่าก็ได้สร้างมูลค่าทางชื่อโซเชียลมากกว่า 6.64 แสนฟอลโลเวอร์นั่นเอง หรือประมาณ 23 ล้านบาทหรือจากการลงคอนเทนต์ที่ 7 หลักนั่นเองท่ามกลางแฟนๆคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นจำนวนมาก